วิธีเปลี่ยนภาษานะครับเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็จะงงเมนูภาษาอังกฤษเนาะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ดูหน้าไหนก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอ้งงหมดเลยนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรงรูปคนข้างล่างนะครับ คำว่า my นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีคำว่านะครับ System Setting นะครับ ก็ จิ้มเข้าไปครับ System นะครับ แล้วก็มาคำว่า Language นะครับภาษาอังกฤษ Language นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงภาษาไทยครับ เมนูภาษาไทย จิ้มเข้าไปครับ แค่นี้ครับ เมนูทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับ ใช้งานง่ายสบายๆเลยครับ ตรงนี้ครับ
กรณีที่เป็นภาษาต่างด้าวนะครับ
เราก็มาจิ้มตรงนี้เลยนะครับ ตรงตรงรูปคนนี้แหละนะครับ จิ้มตรงรูปคนครับ เลื่อนมาข้างล่างสุด ก็ปุ่มข้างล่างสุดเลยครับ ปุ่มข้างล่างสุดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้แล้วก็มาเลยครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเราไม่รู้นะครับ น่าจะตรงนี้แหละนะครับ เราก็จิ้มลงไป ปึ๊บนะครับ แล้วเรามันก็จะมีคำว่าไทยนะครับ เราก็จิ้มลงไปครับ แค่นี้ครับก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับแค่นี้ครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ เพื่อง่ายต่อการ ใช้ระบบโปรแกรมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ